อ๋อลูกก็ต้องเลี้ยงเองนะเดี๋ยวนี้แล้ว
จะทำรัดข้อนะครับไหนเอาตัวนั้นมาให้ดูหน่อย
ลูกมามันก็ต้องเลี้ยงเองล่ะมันจังค่อยรู้ว่าความหัก
ปู่ย่า
ไม่ไม่เอารัดข้ออันเดิมที่เสร็จแล้วมาให้ดูหน่อย
มันเป็นจังได
ปู่ย่าตายายก็
จะทำรัดข้อนะครับเปียรัดข้อแบบนี้นะ
ท่านยัง
ย่าตายายก็ให้
ครับนี่เดี๋ยวจะ
ปล่อยท่าน
ท่าน
ทำให้ดู
เที่ยวให้มันนี่ก่อน
อันดับแรกเนาะอันดับแรกถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีตัวนี้
ถ้าท่านไม่อยากไปไหนก่อนนั่นแหละท่านก็ค่อยให้ท่านอยู่ดูลูกดูหลาน
จะทำงานมาจนเมื่อยจนล้าแล้วให้ท่านเที่ยวไป
อยากได้แค่ไหน อยาก อยากได้ใหญ่แค่ไหนก็
เอา
ฉีกมันใหญ่แค่นั้น
อัดคลิปแล้วเหรอมึงไม่บอก
อัดแล้วจ้ะ เอาแบบเรียวๆอย่างนี้แหละ
เออเรียวๆเลยนะ
เนาะเออแล้วก็
เดี๋ยวมันจะมีคำถามว่า
ปึ๊บ
กี่เซน
อืม อยากอ่าถ้าอยากได้กี่เซนกี่เซนเนาะก็วัดเอาเลยฉีกเอาเลยจ้ะ อืม อยู่ที่ความเหมาะสมว่าอยากเอาไงซ้ำใดเจ้าอยากได้ไงซ้ำใดเจ้าก็ฉีกไงซ้ำนั่น อืม ปึ๊บมาแบบนี้ ไม่ต้องไปแม็กใส่นะไอแผ่นแรกที่เราทำตัวแพทเทิร์นน่ะเราจะได้ดึงออก ฉีกใบตองเนี่ยกว้างประมาณหนึ่งนิ้ว
เตะ
แล้วก็หาใบตองอันสวงหมอมันบางๆน่ะมันจะเฮ็ดง่ายใบตองแข็งๆมันเฮ็ดยากเด้พี่น้อง เอาหมองสวงบางๆเอาหางตอง เอามาเย็บ ถักเปียนั่นแหละเหมือนเราถักเปียทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าพยายามคุมทรงให้มันได้ ขนาดเดียว อย่าให้มันบานออก
แต่น้องยังไม่ไอ้นั่นเหรอยังไม่ได้ตัดดอกไม้เลย ใช่เหรอ
อะไร
ดาวเรืองส่วนดาวเรืองน้องไม่จะเอาน้องไม่ต้องตัด ดาวเรืองอยู่บ้านย่าเขาหนึ่ง ไม่ใช่อยู่ที่
เนี่ยครับ สามารถเอาไปตกแต่งทำเป็นกระทงทำเป็น เขาเรียกอะไรนะรัดข้อบายสีรัดกรวย ขดเป็นกระทงเป็นภาชนะก็ได้นะครับประกอบใส่โฟม เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับตัวรัดข้อตัวนี้ ฝาก เอฟ ซี นะครับที่ติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ แต่จะลงคลิปให้ดูอีกนะครับปีหน้า
หน้าเลย
ลอยกระทงปีหน้าเดี๋ยวลงให้ดูอีก
สัญญาว่าจะลืมหา
<chuckles> แม็ก ให้มันแน่น นะครับ ใบตองเราฉีกให้มันได้ขนาดเดียวกัน มันก็จะคุมทรงได้ บ่ได้ลงคลิปโดนจน เอฟ ซี เครื่องแล้วมั้งป่านนี้ อืม ดู ดูในลักษณะการวางนิ้วเนี่ย ช่วยดัน ถามว่าทำยังไงมันถึงจะตรงนี่เด้อ นี่สองนิ้วมือนี่ นิ้วชี้ดันเข้ามา ปึ๊บ จับไว้แม็ก ถ้ามือใหม่นะครับ ใช้ลักษณะนี้ ใช้เทคนิคนี้ไปก่อน เพราะว่า ถ้าเราทำใหม่ๆ เราจะไป เราจะเจอปัญหาว่าทำไมทำยังไงมันก็เบี้ยว ทำยังไงมันก็เบี้ยว เนาะ ถ้าใส่แกนก็ใส่แบบบางๆ เป็นหยังคือต้องใส่บางๆ เพราะว่าเวลาเราพับแล้วเราเอาไปกดน่ะ มันสิอันนั้นแรง มันก็สิเฮ็ดยาก ต่อยาก อืม ผู้ใดกดมาเห็นคลิปวันนี้เด้อ เอาไปเฮ็ดกระทงได้เลยนี่ ทำเป็นขันหมาก ทำเป็น กระทงใส่ของก็ได้ แบบไม่ต้องติดกลีบ
หมายถึงกาแฟยัง
เอาชาไทยนะ
อะไร
เอาเกี่ยวกาแฟยัง
เอไปซื้อกาแฟเหรอ
อืม
เราชาเขียวนะวันนี้น่ะ เบื่อกินกาแฟแล้ว อืม
แฟนล่ะ
แต่
แฟน
บ้าน
แต่จะให้ดีนะ ต้องแม็ก แม็ก พับอันนึงแล้วก็แม็ก พับอันนึงแล้วก็แม็ก เพราะเวลาเนี้ยเราเวลาดึงเรายืดมันจะ ได้ไม่หลุด ต้องแม็กหลาย หนึ่งสอง หนึ่งสอง จบ แม็กหลายมันเปลืองลูกแม็ก ต่อลงมา
เป็นอะไร
เท่ากับถักไปเรื่อยๆ ถักไปเรื่อยๆ ถักไปเรื่อยๆ จน ได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ ความยาว
ผัก หวานน้อยไหม หวานน้อย
ลักษณะใบตองก็ประมาณนี้เวลาฉีกนะครับ
แตนหวานน้อยไหม
เหมือนเมื่อวานแหละ
ย้ำนะครับว่าขนาดใบตองอ่ะ เราจะใช้กี่เซนก็ได้ความกว้างอ่ะ กี่นิ้วกี่เซนก็ได้ ขึ้นอยู่ว่า ขนาดที่เราจะต้องใช้อ่ะ มันขนาดไหน เราก็กะเอา อย่างตัวนี้ผมก็ฉีกประมาณนิ้วนึง ความกว้างประมาณหนึ่งนิ้ว ถ้าอยากได้เส้นเล็กกว่านี้ เราก็ฉีกให้มันเล็กกว่านี้ อยากได้เส้นใหญ่เส้นแบน แล้วก็ฉีกใบตองให้มัน ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ทำตัวแพทเทิร์นให้มันใหญ่กว่านี้ เนาะ เฮ็ดใหญ่ทำเข็มขัดนักมวยก็ได้เด้นี่ ความถี่ความห่างก็ แล้วแต่เราเลยเนาะ ของช่องไฟแต่ละช่องเนี่ย ก็เอาให้มันพอดี แต่ถ้าเราเกิดเป็นมือใหม่แล้วก็ให้มัน ห่างหน่อยก็ได้ แต่ว่าความห่างจะต้องสม่ำเสมอเด้อเพื่อนๆ ความถี่ก็ให้ถี่ให้มันสม่ำเสมอ ห่างก็ห่างให้มันสม่ำเสมอ ไม่ใช่ถี่บ้าง ห่างบ้าง ถี่บ้าง ห่างบ้าง เวลาประกอบไปมันก็บ่สวย ถ้าเกิดว่าเราต้องไปขด ใส่ โฟมหรือใส่อะไรแล้วก็เอาตัวโฟมมาเลย ลองดูปึ๊บ ใส่ขนาดหรือไป ได้ขนาดหรือยัง อ่า ได้ใกล้จะได้แล้ว ทีนี้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเราดึงออกได้เห็นไหม แต่ถ้าเราทำ ใหญ่ไปแล้วมันสามารถเข้าได้ ถ้ามันเข้าไม่ได้นะ ถ้ามันเสียบไม่ได้เราก็ตัดออก นิดนึง ดึงออก ให้ตัวข้างหน้ามันใหญ่
ลำบาก
อีกประมาณสักสิบกลีบ สิบแผ่น ห้าแผ่น อืม เราก็ลองวัดดูอีกรอบนึง ถ้ามันใช้ได้แล้วเราก็ ต่อเลย อันนี้ใช้ได้แล้ว ตัด ให้มันสอดเข้าไปได้ เห็นไหม ให้มันสามารถสอดเข้าไปตรงนี้ได้ ใช้มือขยาย ปึ๊บ ดันเข้ามา ตัดออกอีก ถ้าเราทำตรงหัวกับตรง จุดเริ่มต้นกับจุดจบมันขนาดเท่ากันมันก็เข้าได้ สบายๆ นี่เนาะ ตัดมันเข้าไป
เหมียว เหมียว
มันใหญ่ไปเข้าไม่ได้แล้วก็ ขยับมัน ส่วนใหญ่มันจะชอบมีปัญหาตรงนี้แหละ เพราะว่าเราทำแล้วมันบานออก พอบานออกแล้วมันก็จะเข้ายาก อันนี้จะดูฝืนธรรมชาติหน่อย อ่ะ เมื่อต่อได้แล้ว
จะเป็นข้อ
เมื่อต่อได้แล้วเราก็แม็กไว้
แม่นบ่
ปวดแขน
เออ
ยกแล้วมัน
กูบ่เป็นกูไหนกูเอาของช่วยนี่กูไม่ไหวว่ะ แง่แห้งกูขี้คร้านดึงขากูกูปวดขา
ก็จะได้แบบนี้
ให้ตัวช่วยเหรอเว้ย
แบบนี้ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ
ถ่ายรูปแล้วกล้าม
กดติดตาม แล้วก็กด
ถ่ายรูปแล้วกล้ามขึ้นเนาะ
กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
โอ้ ที่กล้ามเลยนะเป็นผู้หญิงที่มีกล้าม
โอเคขอบคุณครับ